A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U N V W X Y and
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะลูก เรายังเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนเราจะเรียนอะไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ หาในสมุด เล่มนี้นะคะ เราจะทำเกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆเลยว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง เด็กๆเตรียมไม้บรรทัด ดินสอยางลบไว้ให้พร้อมนะคะ แล้วเราจะลงมือทำกันเลยค่ะ เขาสั่งให้เราทำอะไร เขาบอกว่า จงนำคำศัพท์ ไปเติมให้ตรงกับภาพ ก็คือนำคำศัพท์ไปเติมให้ตรงกับภาพ เขาให้ภาพอะไรมา ก็จะมีภาพว่าว K I T E ไขว่าว ภาพรถ แวนนะคะ V A N แวนรถตู้ ต่อไปตามด้วยก๊อกน้ำค่ะ T A P tap ก๊อกน้ำ บรรทัดล่างนะคะลูก ภาพไก่ใช่ไหมคะ เราก็นำคำว่า hen แม่ไก่ไปเติมค่ะ H E N hen แม่ไก่ ต่อจากแม่ไก่เป็นอะไรคะ C A R car รถยนต์ ภาพสุดท้ายเลยลูก ตัวสุดท้ายด้วย D O G dog สุนัข อ่ะ เติมลงไปเลยนะคะ ในสมุดเลยนะคะลูก เลือกเลยค่ะ ภาพแรกเป็นดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ภาษาอังกฤษว่า sun แปลว่าดวงอาทิตย์ เราก็เติมลงไปเลยลูก ใส่ลงไปเลย S U N sun พระอาทิตย์ ต่อไปนะคะ ภาพก๊อกน้ำค่ะ T A P tap ก๊อกน้ำ ต่อไปภาพว่าวเราก็เอาไขลงไปเติมนะคะลูก K เขียนดีๆนะคะ เขียนสวยๆนะคะลูก I T E ไขแปลว่าว่าว ต่อไปภาพไก่นะคะ H E N Hen แม่ไก่ ต่อไป รถตู้นะคะลูก V A N Van แปลว่ารถตู้ไปตัวสุดท้าย Dog D เขียนสวยๆนะคะ O แล้วก็ตัว G ค่ะ อ่านว่า dog แปลว่าสุนัข เด็กๆเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะลูก หลังจากนั้นให้เด็กๆระบายสีนะคะ สีแล้วแต่เราจะเอาสีอะไรก็ได้ค่ะลูกตามจินตนาการของเรานะ และอย่าลืมสิ่งสำคัญคือ จะต้องทบทวนบทเรียนทุกครั้งนะคะลูก ช่วงนี้ ฝนตกบ่อยๆนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะลูก วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย